ยกที่สี่แล้ว ทั้งคู่ยังกระชุ่มกระชวยกันอยู่ไม่มีใครอ่อนแรงเพราะฟิตซ้อมกันมาเป็นอย่างดีทีเดียว เถลิงศักดิ์น่า ซ้อมมาครบเก้าสิบหกยกพอดีก่อนที่จะชกในวันนี้ โอนิสุกะพยายามตอบโต้ตามลำตัวบ้าง เถลิงศักดิ์ยับซ้ายแล้วต่อยขวาตามเข้าไปซ้ายฮุกซ้ายทีนึง โอนิสุกะพยายามล้วงลำตัวเถลิงศักดิ์เหมือนกัน เถลิงศักดิ์ต่อยลำตัวไปอีกฮุกลำตัวไปอีก ตามอีก ไม่โดนซ้ายไม่โดน เถลิงศักดิ์ยับซ้ายแล้วต่อยขวาตามไว้ โอนิสุกะก็ตอบโต้ไม่ได้หยุด ยังไม่รู้ว่าใครจะหมดแรงกันก่อนนะครับคู่นี้เพราะว่าชกกันตลอดเวลาตั้งแต่ยกที่หนึ่งมาแล้ว เถลิงศักดิ์ในท่าทีคงจะทนทานหมัดของโอนิสุกะได้ เห็นก้มเข้าไปทดลองหมัดโอนิสุกะหลายครั้งแล้ว ทั้งโหนกแก้มด้านขวาของโอนิสุกะนะครับทำท่าว่าจะแตก เถลิงศักดิ์ตามติดเข้ามา โอนิสุกะก็แย็บซ้ายและต่อยขวาตอบโต้กลับไปอีก ตอนนี้เถลิงศักดิ์เล่นลำตัวหนักแล้วต่อยลำตัวอยู่เรื่อย แล้วว่าร่างกายโดยเฉพาะ โอนิสุกะนี่เอวบางร่างน้อยหน้าฮุกลำตัวเหลือเกิน เถลิงศักดิ์เวลานี้จ้องอย่างเดียวจ้องจะต่อยลำตัวเท่านั้น เพราะว่าได้ข่าวว่าโอนิสุกะนี่มีจุดอ่อนที่ลำตัว เถลิงศักดิ์ตามติดเข้าไปอีก ยับสายต่อยขวา ทำท่าจะลงเหมือนกันโอนิสุกะแต่ไม่ลงนะครับ เถลิงศักดิ์เวลาเข้าไปต่อยแต่ละครั้งก็ดู น้ำหนักหมัดหนักแน่นดี ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ที่จมูกของโอนิสุกะก็มีเลือดกำเดาไหลออกมาเล็กน้อย ขนขาวๆนี่เวลาแตกหรือว่าเลือดไหลออกมาดูดูสวยงามนะครับ ภาพสีมันชัดเจนดีเหลือเกิน โอนิซุกะพยายามใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ คอยยับแล้วก็ถอยวนไปรอบๆ เวลาเถลิงศักดิ์บุกเข้าไปต่อยแต่ละทีเนี่ย โอนิซุกะก็ก้มหลบ อย่างว่องไวเหมือนกัน เถลิงศักดิ์ก็คงจะประคองประคองกำลังไว้ก่อน ต่อยลำตัวอยู่เรื่อยในขณะที่หลอกล่อกันอยู่นั้น เสยประคัด ไม่โดนจังๆนะครับเสยปลายคางไม่โดน ตอนนี้เถลิงศักดิ์เป็นฝ่ายเดินหน้าตลอดเวลา ก็ไปชี้ให้กรรมการดูครับว่าทางโอนิซุกะนั้นแตกความจริงไม่ใช่เรื่องของเถลิงศักดิ์เลยมีหน้าที่ต่อยอย่างเดียว พยายามทำให้แตกมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าโหนกแก้มด้านขวาของโอนิซุกะก็เริ่มจะแตกแล้ว เถลิงศักดิ์ยับไปยับไปทีหนึ่ง ยับไปอีก ยกนี้ยกที่ห้านะครับ เถลิงศักดิ์ก็คอยยับแล้วก็ต่อยตัดลำตัวไว้เรื่อยๆแล้วก็เดินเข้าไปหาอีก ทั้งคู่จะชกกันสิบสองยก ยับไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เพราะว่าโอนิซุกะก็ถอยไปห่าง แต่ว่าถ้าเวลาโอนิซุกะยับมามักจะได้เปรียบนะครับช่วงแขนยาวกว่า หมัดมักจะถึงหน้าเถลิงศักดิ์ทุกที เลือดไหลถนกแก้มด้านขวานะครับโอนิซุกะ เป็นทางลงมาเลย ชักพะวงต่อ ใต้เปลือกตาด้านขวาของโอนิซุกะก็แตกเป็นแผล โดนหมัดของเถลิงศักดิ์ย้ำเข้าหลายหมัดเหลือเกิน เถลิงศักดิ์ยังไม่ลุยเข้าแรกนะครับอัดเข้าไปแล้ว โอนิซุกะก็ต้องชกเต็มที่เหมือนกันวันนี้เพราะว่าเป็นโอกาสดีนะที่ได้ชิงแชมป์โลก เถลิงศักดิ์พยายามย้ำที่แผลของโอนิซุกะ แล้วก็ต่อยฮุกตามลำตัวบ้าง แต่ว่าหมัดอัปเปอร์คัตของเถลิงศักดิ์มักจะพลาดสมด โอนิซุกะก็ดูท่าทีไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้เถลิงศักดิ์เหมือนกัน ขอยับอยู่ห่างไว้ เถลิงศักดิ์ทั้งที่เห็นว่าโอนิซุกะนั้นแตกแล้วที่เปลือกตาด้านขวาแต่ก็ไม่บุกเข้าไป คอยต่อยตัดลำตัวไว้ก่อน โอนิซุกะก็จะคงพยายามเย็บ แล้วก็วนไปรอบๆอีก เพื่อไม่เป็นเป้านิ่งให้เถลิงศักดิ์จับได้ง่ายๆ เถลิงศักดิ์ก็ทำหลอกล่อซะแล้ว เอาหน้าไปหาหมัดของโอนิซุกะบ้าง ถึงแม้เถลิงศักดิ์จะใช้ความพยายามสักเท่าไรก็ตามที่จะน็อกโอนิซุกะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นแววนะครับตอนนี้ผ่านมาถึงยกหกแล้ว โอนิซุกะนี่ขยันชกจริงๆมือไม้ไม่ยอมอยู่นิ่ง เถลิงศักดิ์ตอนนี้ไม่เข้าแต่นานๆเข้าทีหนึ่ง โอนิซุกะเห็นเถลิงศักดิ์ไม่เข้าชักได้ใจเหมือนกันแยบซ้ายต่อยขวาเข้าไว้ การชกจะมีขึ้นสิบสองยกนี่มาถึงยกที่เจ็ดแล้ว นักมวยไทยของเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้นักมวยญี่ปุ่นถูกนับได้ แม้ว่านักมวยญี่ปุ่นโอนิซุกะจะมีแผลแตกขึ้นมาแล้วก็ตาม แต่เถลิงศักดิ์ก็ยังไม่ยอมฉวยโอกาสนี้บุกเข้าไป คือถ้าไม่โดนก่อก็ไม่เข้าซะด้วย ตอนนี้ก็เรียกว่าชกกันหมัดต่อหมัดแล้วนะครับ เสียงพี่เลี้ยงก็ตะโกนบอกให้ชกเป็นชุดเลย แต่เถลิงศักดิ์ไม่ได้ยินมั้งบอกชกทีละหมัดดีกว่า โดนปลายคางทีแล้วโอนิสุกะโดนขวาเขาแล้ว แต่เป็นหมัดที่ไม่ปล่อยไม่ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ เถลิงศักดิ์ตอนนี้ก็ชกไม่ให้โดนเป้าเท่าไหร่นะครับ โอนิสุกะกลับเป็นฝ่ายรุกไล่เข้าไปบ้าง ไม่ทราบว่าเถลิงศักดิ์จะออมแรงไว้หรือเปล่า เลยไม่ยอมตะลุยด้วย เถลิงศักดิ์คอยยับไปอย่างเดียวหมัดขวาไม่ใช่ตอนนี้ ไม่พยายามที่จะเข้าใกล้คู่ต่อสู้ ยับซ้ายไว้ เถลิงศักดิ์คงจะรอให้โอนิสุกะเป็นฝ่ายเข้าไปหา โอนิสุกะก็เข้าเหมือนกันทั้งที่เป็นฝ่ายมีแผลแตก รุกไล่เถลิงศักดิ์เข้าไปแล้วตอนนี้โอนิสุกะ ยามต่อยลำตัวของเถลิงศักดิ์ โอนิสุกะต่อยเป็นชุดเหมือนกัน โอนิสุกะไม่กลัวเถลิงศักดิ์แล้วแลกเป็นแลก เลือดก็ค่อยๆไหลออกมาแล้วนะครับจาก เปลือกคิ้วด้านขวาของโอนิสุกะ ไปเป็นยกที่แปด เถลิงศักดิ์ยังคงอยู่ในอีรอบเดิมนะครับคือแย็บซ้ายแล้วก็วนไป โอนิสุกะก็พยายามใช้หมัดแย็บซ้ายเป็นประโยชน์เหมือนกัน แย็บแรกกันในช่วงแขนของ โอนิสุกะยาวกว่านะครับหมัดถึงก่อนด้วย ซ้ายไม่เจอ ตอนนี้เถลิงศักดิ์นานๆที่จะฮุกลำตัวสักทีหนึ่ง โอนิสุกะตอนนี้ก็ชกอย่างสบายๆแล้วเพราะว่าเถลิงศักดิ์ไม่บุก เรียกว่าหมัดต่อหมัดก็แลกกันไปตลอดเวลา แต่ว่าไม่ใช่เป็นหมัดที่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นัก เถลิงศักดิ์แยบอย่างเดียวแต่ไม่เข้าแลก ไม่พยายามที่จะทำให้แผลของโอนิสุกะกว้างไปกว่าเดิม เถลิงศักดิ์คอยจ้องจะต่อยขวาก็ฮุกซ้ายไปก่อน โอนิสุกะตอนนี้กระฉับกระเฉงขึ้นแล้ว เถลิงศักดิ์ต่อยลำตัวได้หมัดเดียวหมัดขวาแล้วก็แยกออกมาอีก โอนิสุกะเนี่ยโดนหมัดของเถลิงศักดิ์หลายหมัดก็คงจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่าไหร่ถึงได้เดินเข้าไปหาเถลิงศักดิ์อยู่เรื่อย พยายามจะเอาเลือดคืนบ้าง เถลิงศักดิ์ตอนนี้ไม่มีหมัดชุดแล้วหมัดชุดหายไปแล้ว เหลือแต่หมัดแลกกันไปแลกกันมา ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ฝ่ายโอนิสุกะ บอบช้ำแต่ประการใดเพิ่มขึ้นมาอีก